สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอน root Android 4.1.1 นะครับ ขั้นแรกให้คุณเข้าไปที่ตั้งค่าสำหรับพัฒนาซอฟต์แวร์ แก้ไขพร้อมใช้การ USB นะครับ ตกลงไปครับออกครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ตัวนี้ไว้ใต้คลิปนะครับ นี่ตัวเนี้ย นี่ตัวนี้เลย นี่ตัวนี้ กดเข้าไปครับ กดอันสองครับ root แล้วก็เช็คตรงนี้ด้วยครับว่ามันใช่ของคุณเปล่านี่ครับ แล้วก็มันจะมี 60% จะรูทได้ 60% หรืออะไรครับ ก็รูทไป ไม่ได้ ได้ 60% ได้ ไม่ได้ 40% นะครับ ไปดูกันของผมรูทแล้วนะครับ นี่ครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้ แสดงว่ารูทสำเร็จนะครับ และกดรูทสำเร็จนะครับ บ๊ายบายครับ